เดี๋ยวสิพาเลาะเบิงข้าวเหนียวใหญ่รวยครับบาดนี้ อันนี้ปลาสลิด ปลาสลิดมันออกมาหนีครับนี่มันมาลงนี่ นี่อู้ยบุญ อีหยังอ่ะ โอ้งูงูหน่อยมันกินปลาเข็ง ปลามันคืออาหารนะวะ ดูครับ งูครับ งูตัวเล็กนิดเดียวนะฮะมันกำลังจะกินปลาหมอ ผมจะพาไปดูนะครับ นะ งูป่าครับ
ไปแล้วย่างไปปานไปหันละม่วนนั่นจักไงบ่ไงก็ไปเที่ยวอีกแล้ว ปลาตัวนี้ก็ส่วนมากเขา
เห็นไหมครับ นั่นคืองูนะครับ งูปลา เขากินปลาหมอครับ กินปลาหมอ ก็ เอาให้พี่ๆน้องๆเอฟ
ไปเบิ่งกับพ่อใหญ่ในยังว่าให้สองให้
ซีได้เห็นชัดๆเลยนะ นี่ฮะ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม ไปไหนละ ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ โอ้โอ้จะล้ม นะครับ ก็คือนี่คือเราก็เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ว่า ว่าเขาสมบูรณ์ขนาดไหน นะ โอ้เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้าวเหนียวครับ อันนี้ ก็เริ่มจะแก่แล้วครับ ออกรวง อันนี้เขาเรียกว่าข้าวอุบล อุบลหนึ่งอุบลสอง นะ ข้าวอุบลนะครับ โอ้ย ดูหนาพึดเลย ปีที่แล้วนี่ล้มระเนระนาดครับข้าวแปลงนี้ เกี่ยวนี่ ผมต้องมาเกี่ยวคนเดียวแต่เช้านะครับปีที่แล้ว เพราะว่าเกี่ยวข้าวเหนียวนี่แบ่งรถไปครับ ต้องถ่ายรถ อีกคันก็ไปอีก ทุ่งหนึ่ง ผมก็มาอีกทุ่งหนึ่ง แต่ทีนี้ผมจะพามาดู ตรงที่ตะลวยแกอยากจะให้มาดูว่า ข้าวมันไม่มี มันไม่มีข้าวมันไม่ได้ข้าว แต่ว่า <laughs> ตอนเนี้ยน้ำมันเต็ม นะครับน้ำมันเต็ม โอ้ ไม่มีข้าวเลยครับ อันนี้ก็ มัน ผิดพลาดนะ มันผิดพลาดเนื่องจากว่า เราตัดใบข้าวโอ้เสียทิ้งครับข้าวแปลงนี้ดูน้ำ นี่ครับคือความ แรงของฝนเมื่อวาน ฝนมาเมื่อคืนนะเมื่อวานกับเมื่อคืน นะครับ ความแรงของน้ำฝน โอ้โหยอุ้ยดูกลุ่มปลา ปลาเยอะมาก นี่ เห็นไหมครับ เยอะมากเลย โอ้ ปลาช่อนฮะ เยอะมากเลย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ปลาโถพี่น้อง นี่ครับ ก็เขาก็ จะปีนนะ จะดันขึ้น แต่ท่อมันสูงขึ้นไม่ได้หรอกครับ บางตัวก็ติดอยู่กับหญ้าก็มีนะครับ ก็ให้เห็น นะผู้ใดคิดฮอดบ้าน ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ป่าหลายครับช่วงนี้ โอ้ยเบิ่ง <laughs> ปวดแล้วครับน้ำ นี่ครับ เป็นทะเลสาบเลย ฝั่งนี้ น้ำท่วมน้ำท่วม นะครับ แต่คันนามันคันใหญ่ไงมันก็เลย เอ่อ ไม่สูงมาก <laughs> ตรงนู้นก็ไม่มีข้าวอันนี้ก็คงจะต้อง เขาเรียกว่า วิ่งกวาดเฉยๆนะ วิ่งกวาดเอา เพราะว่าตำรวจแกก็มาตัดหญ้าไปให้วัวหมดเลยตัดข้าวไปให้วัว ก็ยอมเสียครับยอมเสียไปสองแปลง สองปิ้งนะถ้าเป็นคนแถวสุรินทร์บุรีรัมย์เขาจะเรียกเป็นปิ้ง นะครับส่วนตัวนี้ก็ ยังได้ข้าวอยู่ข้าวเหนียว อันนี้ก็เป็นแปลงเดียวใหญ่มากนะครับขึ้นมานี่ ก็แกก็ทำ ทำเองหมดครับ แต่งเอารถไถ รถไถแต่งเองหมดเลย นะครับนี่ นู่นอันนี้ก็สระเก่าเป็นสระลูกเก่า อันนี้ก็เป็นสระลูกเก่านะครับ ที่ ที่สมัยก่อน อ่าเถียงนาแกจะอยู่ฝั่งนี้จะอยู่ตรงนู้น นะครับแต่ตอนนี้แกก็ ตรงนี้รื้อออกครับหลังโรงเรียนเนี่ย หลังเรียนรื้อออกก็มาทำขึ้นอยู่ตรงนี้กลางทุ่ง ครับทำทางเข้าถนนใหญ่ตรงนู้นนะครับถนนเมนอยู่หลังศูนย์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บข้าวแล้วครับ แม่บ้านตะโกนเรียกแล้วฝนวงเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวกล้องไปเอาข้าวแล้วครับ แต่ชิบหาที่สต็อปเลย
ใช่ล่ะ
รีบครับรีบแล้วพี่น้อง ข้าวตากฝนครับ ไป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  อีปู ปูไตเต็มเลย
จะถึงที่หมื่นที่ละ
บอกว่ามันกี่หมื่น มันจะรื่นไหม โอ้ย พอดีตากข้าวทิ้งไว้ครับ ฝนมาแล้วด้วย ต้องรีบแล้วครับ